สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อ เดี๋ยวอาจารย์จะเบรกคลิปนะคะ จะเบรกคลิปเป็น pick a deck pick a card ลอง มีคนขอมาเยอะเลยหลังไมค์ขออาจารย์มาเยอะเลย inbox เข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวอาจารย์จะเบรกคลิปนะคะ แต่เดี๋ยวขอทำ สามราสี่ธาตุนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ อยากได้อะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ ถ้ามีเวลาว่างช่วงนี้พยายามเร่งงานอยู่เพราะว่ารู้ว่าทำงานช้านะจ๊ะ อาจารย์ก็มีงานอื่นด้วย ถ้าว่างก็จะมาอัดให้นะจ๊ะ โอเคไหม มากันที่ธาตุแล้วค่ะธาตุแรก ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุแรกนะคะ ในเดือน 1 ถึง 16 พฤษภานะคะ มาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรลม เป็นการดูดวงแบบ general reading ค่ะอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว <coughs> ใครอยากรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไรอยู่ในธาตุอะไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โดยเป็นบันเทิง โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้อ่านคลิปแบบ hardcore หน่อย อ่านคลิปประมาณเหมือนจากจะให้คุณ ลุกขึ้นมา อยากเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหากระทั่งความรัก หรืออะไรที่มันไม่ดีมันถาโถมอยู่ในชีวิต ไม่ได้ตั้งใจจะบดขยี้ให้คนเจ็บปวดรวดร้าวหรืออะไรก็ตามนะคะ อาจารย์อยากให้พวกคุณเข้มแข็งคนเรานั้นจะผ่านชีวิตไปได้ แต่ละวันมันยากลำบากมาก เพราะฉะนั้นโลกโหดร้ายกว่าที่คุณคิด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่เข้มแข็งขึ้นมา ไม่มีใครช่วยเราได้ เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าทุกคลิปที่อ่านออกมาเนี่ยไม่ได้บทขยี้ต้องการจะให้พวกคุณต่อสู้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน นะจ๊ะลมเมถุนตุลกุม 1 ถึง 16 พฤษภานี้ขอไพ่ใบแรกมา1ใบเป็นพลังงานหลัก สถานการณ์ของคุณคนที่คุณรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตไพ่ใบแรก5เหรียญ เป็นความรู้สึกว่าช่วงนี้ถูกทอดทิ้งนะคะท้อแท้สิ้นหวังขาดกำลังใจอยู่ในสภาวะของระวังเรื่องของการเงินฝืดเคืองด้วยเงินไม่เข้าตามกำหนดเงินเข้าล่าช้าเงินหมุนไม่ทันมันย่ำแย่หน่อยช่วงนี้เงินมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่ได้แย่มากหรอกการจับจ่ายใช้สอยมันไม่ลื่นไหลเหมือนเคยมันไม่ลื่นไหลเหมือนเคยเพราะฉะนั้นระวังหน่อยละกัน ในสถานะทางการเงินต้องระวังอย่างมากบางทีก็แบบอยู่ๆก็เสียเงินโดยใช่เหตุบางทีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมาแห่ขอมาขอยืมมาขอเอาดื้อๆก็มีนะคะการทำการกิจการใดๆก็ตามช่วงนี้ทุนหายกำไรหดประคับประคองไปนิดนึงให้ผ่านช่วงโควิดแบบนี้ไปก่อนอาจจะเป็นหนทางที่ดีของคุณนะคะในเรื่องของความรักล่ะในเรื่องของความรักก็เบื่อเบื่อมากกับความรู้สึกนะความรู้สึกที่วิ่งตามใครสักคนมันเหนื่อยความรู้สึกที่วิ่งตามความรักมันเหนื่อยความรู้สึกที่รักแล้วไม่ได้อะไรมันเหนื่อยประมาณนั้น แต่ถามว่าทุกเยอะไหมก็ไม่อะไม่ได้ทุกเยอะเท่าไหร่พยายามเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ไพ่5ใบของคุณ2เหรียญมีใครกลับมาไหมมีใครยังมาวนๆเวียนเวียนปนปนเป็นเปี้ยนระวังการเงินขึ้นมาถึง2ใบระวังการเงินที่ หมุนเงินไม่ทัน เข้ามือซ้ายทะลุออกมือขวาแทนที่จะได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนช่วงนี้เงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องระวังเน้นระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะไปทำบุญไพ่บอกว่าไปทำบุญ The Hierophant มาบอกว่าไปทำบุญค่ะถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระทำใจล่มๆจ้ะ ในความรักก็ตามในด้านของความรักก็ตามที่ผ่านมาถ้าชีวิตมันยากลำบากถ้ามันเหน็ดมันเหนื่อยมันทุกข์มันเจ็บมากมากนักก็เป็น The Fool ไปค่ะละลาละลาล่องลอยไปคุณเป็นคนชอบอะไรที่ตื่นเต้นเนาะเป็นคนชอบอะไรตื่นเต้นเป็นคนทนอะไรไม่ค่อยได้นานเป็นคนที่สมาธิสั้นป่ะกลุ่ม ไอ้ไม่ใช่กลุ่ม ลมเป็นคนที่สมาธิสั้นอยู่กับอะไรไม่ได้นานชอบอะไรที่โลดโผนชอบอะไรที่ตื่นเต้นชอบแสวงหาความโลดโผนความตื่นเต้นแสวงหาความสุขไปเรื่อยๆบางทีคิดมากบางทีคิดน้อยบางทีไม่คิดเลยบางทีคิดมากๆเลยประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณเป็นคนเก่ง Queen of Wands คุณเป็นคนที่มี เขาเรียกว่ามีพลังอำนาจแห่งการไปให้ถึงในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณอาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้อยากได้อะไรต้องได้นั่นแหละอยากทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จนั่นคือคุณนะคะ ในความรักครั้งนี้ช่วงนี้ในความรักคุณอาจจะไปอยู่กับความรักที่เป็น third party กับใครเขาอดีตที่ผ่านมาเป็น third party เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรช่วงนี้ไปลันลาลันลาล่องลอยไปปาร์ตี้บ้างค่ะบางครั้ง ชาร์จแบตตัวเอง ชาร์จแบตด้วยพลังงานการที่เราไปลันลาไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าไปเที่ยวกลางคืนหรืออะไรไปอยู่กับเพื่อนฝูงไปเมาท์มอยคุยกับเพื่อนบ้างจะทำให้ชีวิตคุณชีวิตคุณอยู่กับที่ไม่ได้อะ อาจารย์มองว่าลมเป็นอะไรที่พัดซ้ายพัดขวาลมเป็นอะไรที่พัดไปพัดมาเพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะอยู่กับที่ค่ะร่องรอยเลื่อนรอยไปเรื่อยๆแต่คุณมีเป้าหมายสำหรับชีวิตไม่ต้องกังวลนะคะ การลงทุนใดๆหาคนปรึกษาถ้าอยากลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่หาเพื่อนร่วมหุ้นหาคนแนะนำได้ก็คงจะดีเป็นพวก ปรึกษาหารือน่าจะดีนะจ๊ะ คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณเขาทิ้งคุณไปหรือคุณทิ้งเขาใครเทใครจ้าหนูจ๋าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็ไม่เอาดีกว่าค่อนข้างใจร้อนนะจ๊ะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอความสัมพันธ์ใดๆของคุณกับเขาที่เข้ามาเร็วมักจะไปเร็วเสมอคนคนนี้ชอบเซ็กแต่คะชอบเซ็กกิเลสตัณหามันพาไปชอบเรื่องอย่างว่าหรือความรักที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเจ้าของเขามีรักครั้งใหม่แล้วค่ะเขามีรักครั้งใหม่แล้วลม <laughs> คุณกับเขาได้จบกันมาแล้วล่ะจ๊ะ แต่ในการมีรักครั้งใหม่ที่คนมาหยิบยื่นให้เขาก็อาจจะมีคนเข้ามาทำให้เขาสนใจทำให้เขาสนใจเขาก็สนใจอยู่แล้วล่ะเขาชอบเรื่องแบบนั้นน่ะ <laughs> เขาชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยรักครั้งใหม่บางทีเขาก็อาจจะไม่ชอบแบบมีคนเข้ามาชอบแต่ว่าก็อาจจะไม่ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่หรือว่าคุณกับเขาเป็นความรักที่มันจบกันไปแล้วแต่เขาก็ยังขาดจากคุณไม่ได้นะเขายังคิดถึงคุณอยู่อย่าแปลกใจถ้าคุณฝันเห็นเขาอยู่อย่าแปลกใจที่ยังทำไมใจคุณยังคำนึงถึงเพราะว่าคุณกับเขามันเป็น Devil เขามีตำแหน่ง Devil ในตำแหน่งคุณด้วยเพราะฉะนั้นคุณร่อนราร่องรอยแต่เขายังทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ให้มันทุกข์ซะให้ตาย <laughs> ประมาณนั้นแหละให้มันทุกข์ซะบ้างประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Star 10 ดาบ Strength คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภค่ะราศีพฤษภราศีมังกรราศีพฤศจิกราศีสิงห์ราศีกุมหรืออยากคุยกับใครก็คุยไปเถอะคุยแล้วมันสบายใจคุยกับใครก็ได้ถ้าใจคุณเป็นสุขนะคะหรือคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก แนวโน้ม The Star คุณเองเนี่ยก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้แล้วแหละแต่ยังคงความเจ็บช้ำยังคงความเจ็บปวดยังคงความระลึกถึงในใจยังคงเจ็บกับคนคนนี้ยังคงไม่ได้ออกมาเต็มร้อย ทำใจได้แล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ประมาณนั้นยังคิดถึงบางคนได้จบกันไปแล้วบางคนเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยห่างหายแต่ยังตามสืบตามส่องตามเฝ้ามองกันอยู่คุณเป็น The Empress ทีเดียวการเริ่มต้นใหม่ของคุณจะสำเร็จผลค่ะความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นรักลับๆคุณคุยกับคนที่มีความลับเยอะหรือคุณเองก็มีความลับเยอะคุณเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมันไบโพล่าเลยจ้ะคือบางทีก็อยากรักบางทีก็อยากเลิกบางทีก็ไปต่อบางทีก็พอแค่นี้บางทีก็เจ็บเจ็บบางทีก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนั่นแหละคุณ เขาคิดยังไงกับคุณรมเขาคิดยังไงกับคุณจ๋าลมจ๋าเขาเครียดมันเครียดจิตตกนอนไม่หลับรักเยอะค่ะ The Lover คนคนนี้มีรักเยอะคนคุณไปคบกับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่าเขาเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกเสียทุกอย่าง Two of Cups เขายัง เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่คนคนนี้มีรักครั้งใหม่ได้เรื่อยๆ แต่เขาเฉยกับคุณอะเขาคิดถึงเขายังรักยังผูกจิตผูกใจกับคุณ แต่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ ทั้งที่เขาอยากจะทำแต่เขาทำอะไรไม่ได้ กลัวเสียฟอร์มกลัวเสีย self เขานิ่งเฉย เขาควบคุมตัวเองได้ดีทีเดียวคนคนนี้นิ่งเฉยนิ่งเป็นทองไม่รู้ร้อน ให้มันนิ่งให้ตายประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีธาตุดินก็ ธาตุดินพฤษภกันมังกรเมถุนนะจ๊ะคุณล่ะคิดยังไงกับเขาณตอนนี้ คุณไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตสิ่งเดิมๆ คุณยังคงเจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา คุณอยากมาหาความมั่นคงให้กับชีวิต หางานหาเงินหาชีวิตที่เป็นสุข เพราะคุณรู้ว่าการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น คุณฉลาดพอ ตรงไหนถ้ามันเจ็บคุณจะเดินออกมา ตรงไหนที่มันทุกข์คุณจะไม่อยู่ คุณปรับตัวได้กับสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม คุณเก่งนะ The Magician เป็นคนที่เก่ง แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคำพูดอะไรก็ตามทำให้คนเชื่อถือทำให้คนศรัทธา หรือคำพูดของคุณหวานล้อมคนได้เก่งมีเล่ห์เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นคนฉลาดดินน้ำลมไฟอยู่ในมือคุณหมด อย่ากังวลลม คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกันแล้ว คนที่นิ่งเฉยใส่กัน คนที่ห่างหายไป คนแบบนั้น คนลักษณะแบบนี้หรือว่าไม่ได้มีสถานะอะไรไปแอบคบแอบคุยแอบชอบเขา หรือก็ไม่ได้คุยกันแล้ว ยังมีโอกาสจะกลับมาพูดมาคุย สานสัมพันธ์ ทักทายกันได้ไหมคะ มีโอกาสไหม The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าอะไร จักรวาลบอกว่าการเดินจากคุณเทเขาหรือเขาเทคุณเนี่ย การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ทำใจซะเถอะทำใจยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองมี ตัวเองมีอะไร มีความฉลาด มีความสวยงาม มีความหล่อ มีความเลิศ มีความเก่ง อย่าเป็นรักที่ถูกไม่ถูกเลือกของใครเลย คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจเหมือนกันนะ ถ้าในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณได้ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณก็ไม่เอา เหมือนอะไร เหมือนว่าสมมติว่าถ้ามีความรักแล้วมันไม่ดีก็ไม่เอา ถ้ามีความรักก็ไม่ใส่ใจก็ไม่เอา ถ้ามีความรักแล้วมันต้องทุกข์ก็ไม่เอา ฉลาดมากลม เมถุนตุลกุมภ์อ่ะไปกันต่อสิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขามองดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนกัน เขาไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว มองเป็น2ประเด็นสำหรับคนที่มีครอบครัวรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะจ๊ะ อันนี้สำหรับรักสำเศร้าเราสามคนหรือว่าแอบรักแอบคุยแอบชอบแอบกิ๊กประมาณนั้น เขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาก็เหนื่อยความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหางานหาเงินหาชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายเลย ความรู้สึกของเขานะตอนนี้อยากให้ความสัมพันธ์ไปได้แบบเรื่อยๆ หรือว่าปล่อยมันไปแบบนี้ ปล่อยมันไปแบบนี้ ถ้าอะไรมันจะเกิดก็เกิด ถ้าอะไรไม่ใช่มันก็ไม่มาประมาณนั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะลม คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมใจของคุณยังโฟกัสอยู่กับคนคนนั้น คุณโฟกัสกับเขามากเกินไป มันทำให้ชีวิตคุณเศร้าหมองน่าเบื่อเซ็งเป็ด แต่คุณมีคนเข้ามา รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ก็ได้คุณมีเด็กเข้ามาเตาะไหมมีเด็กเข้ามาจีบไหมคุณเองยังบางครั้งยังสับสนในตัวคุณเองอยู่เลย จริงๆอ่ะต่อให้ใครเข้ามาน่ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะจะบอกให้ คุณเป็นคน friendly เป็นคนอัธยาศัยดี แต่ว่าคุณคุยกับคนได้หลาย ๆ คนนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ชอบใครสักคนหรอก คนที่คุณรักเขาไม่ทักคุณเลย ไอ้คนที่ไม่รักก็ทักกูจังเลย มันก็น่าเบื่อบางครั้งมันก็น่าเซ็งคุณอาจจะมีเด็กเข้ามา มีโอกาสมีเด็กเข้ามาหยิบยื่นขอโอกาส แบบว่าเขามาหยิบยื่นขอโอกาสขอการสนทนา ส่งข้อความมาหาส่งไลน์มาทัก ว่าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร สวัสดีวันพุธบ้านมันเป็นปฏิทินเหรอวะสวัสดีทุกวันเลยน่าเบื่อ บางทีคุณก็รู้สึกเบื่อสึกเซ็ง ไม่รู้จะส่งมาทำไมจะบ้าเหรอ อ่ะ <laughs> เขาฝากบอกคุณได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณ เขาฝากบอกว่าโฟกัสกับครอบครัวเขาค่ะ เขามีครอบครัวแล้วมีลูก2คน ในบางคนมีลูก1คน ในบางคนมีครอบครัวหรือเป็นคนรักครอบครัวมากๆ เขาก็ยังโฟกัสกับจุดเดิมของเขาค่ะ ชีวิตของเขาครอบครัวของเขา ตัวเขาเองสิ่งที่เขามาดวัดหวังมาดมั่น การทำงานค่ะ คนคนนี้บ้างานบ้าเงินค่ะ อยากได้ความสุขเขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับครอบครัวเขามากนะ หาเงินหาทองแบกภาระกับครอบครัว ภาระที่เขาแบกใหญ่หลวงนะกับคุณ เขาก็บอกว่าถ้ามันจบไปได้ก็โอเค เขาก็ไม่ได้ว่า แต่เขาก็ยังมีคุณไว้ในใจ คือจบจบก็จบไป จบก็จบไปประมาณนั้น จบก็จบ จบได้ The Tower เขาคงคิดว่าคุณกับเขาคงขาดกันไปแล้ว มันเริ่มห่างไกลกันทุกที ทุกที ทุกทีแล้ว ถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไรเขา ฝากบอกว่าเจ็บไว้เฮ้ย เจ็บ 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 สิ่งที่ผ่านมาคุณเจ็บ คุณจบ คุณจบกับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณเจ็บ แต่ใจของคุณยังไม่เลิกรา เขาเรียกตัวไกลใจยังไม่ห่าง บางครั้งคุณก็อยากกลับไปทักไปทายเขานะ บางครั้งคุณก็ไปเฝ้ามองเขา บางครั้งคุณก็บอกว่าชีวิตฉันก็ดีอยู่แล้วล่ะ ฉันก็พยายามหาความมั่นคงกับชีวิตเหมือนกัน เดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เดินหน้าไปหาอนาคตที่ดีกว่า เดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่เป็นณวันนี้ เช่นบ้าน คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้ที่ดิน คุณอยากได้รถ คุณอยากได้ความมั่นคงกับชีวิต ขอไพ่แนะนำ5ใบบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปเรียบร้อยแล้ว คนที่คุณคุยอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม ไพ่แนะนำว่าไปทำบุญเยอะๆนะ ช่วงนี้เหมือนคุณเองค่อนข้างจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวค่อนข้างมีความวิตกกังวลมากๆกับหลายสิ่งรอบตัว ความรักก็ตามตัดใจซะให้ขาดมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่คุณทำเพราะว่าในเมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์นั้นคุณก็เจ็บทุนเดินต่อไปคุณก็เจ็บเพราะฉะนั้นเจ็บแล้วจบยังดีกว่าเจ็บแล้วไม่จบ คุณก็มีความสุขได้จริงๆแล้วน่ะ คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้เพราะคุณสูญเสียเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกมาเยอะแค่พักกายพักใจแล้วก็เยียวยาตัวเองให้พ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ บางครั้งมันยังมีสิ่งที่ค้างคาใจมันไม่เยอะหรอกแต่ว่า คุณก็อยากได้การเติมเต็มบางทีคุณไม่ได้อยากได้อะไรจากความรู้สึกนี้อยากการพูดคุยอยากได้กัลยาณมิตรอยากได้การเติมเต็มก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากเขา ก็ไม่ได้อยากได้เขามาเป็นสามีหรอก <laughs> ไพ่แนะนำว่า อะไรที่แตกต่าง อะไรที่มันแตกต่างกันมากมันก็ไม่ลงตัว อะไรที่เขาไม่รัก เราจะไปคิดทำไมเพราะว่าอะไรที่เขาไม่สนอะไรที่เขาไม่แคร์แล้วก็อย่าไปคิดซะคิดในมุมบวกๆของเราเรามาใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆกับชีวิตที่เป็นอยู่อันนี้มันเป็นชีวิตที่คุณไปฝันซึ่งมันไม่สามารถมองแล้วคุณสองคนเนี่ยคนที่คุณรักที่อยู่ในใจเนี่ยมันไม่สามารถ เดินมาเป็นเส้นขนาดเส้นเดียวกันได้มันเป็นได้แค่เส้นขนานถ้าคุณไปแอบคบแอบชอบกับคนที่มีเจ้าของอย่าเอาใจไปผูกกับใครไว้เลยมันทำให้คุณเจ็บใช้ชีวิต ในความเป็นจริงที่คุณควรจะอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกต้องชีวิตคุณจะมีความสุขลมเมถุนตุลกุมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ